คนไข้ไม่ต้องกังวลนะคะ เรื่องตรวจภายในเนี่ยเดี๋ยวหมอจะเป็นคนตรวจให้เองเลยค่ะ
ถ้าหมอเป็นคนตรวจให้ฉันก็สบายใจค่ะ
เรียบร้อยหรือยังครับ
เรียบร้อยแล้วกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ ส่วนคุณอ่ะก็รอห้องนี้ไปก่อนละกัน
โอ้ย นี่
คนไข้ไม่ต้องกังวลนะคะ เรื่องตรวจภายในเนี่ยเดี๋ยวหมอจะเป็นคนตรวจให้เองเลยค่ะ
ถ้าหมอเป็นคนตรวจให้ฉันก็สบายใจค่ะ พูดจริงๆนะคะ ที่ฉันเลือกมาตรวจที่เนี่ยก็เพราะว่าหมอเป็นหมอผู้หญิงเนี่ยแหละค่ะ
หมอเข้าใจค่ะ บางทีโรคของผู้หญิงอ่ะก็ไม่สะดวกให้ผู้ชายตรวจหรอก อ่ะ นี่ชุดคนไข้นะคะ เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวหมอตามไปที่ห้องตรวจค่ะ
ได้ค่ะ
เรียบร้อยหรือยังครับ
เรียบร้อยแล้วกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ ส่วนคุณอ่ะก็รอห้องนี้ไปก่อนละกัน
โห ห้องตรวจเหมือนห้องนอนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ หมอตั้งใจตกแต่งห้องเนี้ยให้เป็นเหมือนห้องนอนเลย เวลาคนไข้มาตรวจแล้วอ่ะจะได้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ไม่กลัวนะคะ
อืม เป็นอย่างนี้นี่เอง ช่วยได้เยอะเลยนะคะ ตอนนี้ฉันก็ไม่รู้สึกกลัวเหมือนก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวคนไข้อ่ะนอนรอที่เตียงเลยนะคะ เดี๋ยวหมอขอไปเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วเรามาเริ่มตรวจกันเลย
อืม หมอคะ แล้วมันจะเจ็บไหมอะคะ
ไม่หรอกค่ะ ก่อนจะตรวจเนี่ยหมอจะใส่ยาชาให้ด้วย คนไข้อ่ะไม่รู้สึกเจ็บแน่นอน แล้วก็หลังตรวจเสร็จเนี่ยคนไข้อ่ะจะรู้สึกโล่งด้วยซ้ำ
อืม เป็นแบบนี้นี่เอง
คนไข้ยกขาขึ้นหน่อยนะคะ โอเค แล้วก็นอนรอไปก่อนนะคะ เดี๋ยวได้ตรวจภายในทุกซอกทุกมุมแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงอะเรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยแล้วนอนรออยู่บนเตียง
งั้นฉันขอเข้าไปก่อนนะ
เดี๋ยวลืมอะไรไปหรือเปล่า ยิ่งสวยๆแบบเนี้ยไม่ได้ได้มาง่ายๆเลยนะ
รู้แล้วน่า ไว้ เท่านี้พอนะ
แล้วก็อย่าทำอะไรรุนแรงไปละเดี๋ยวจะโดนจับได้เอา
โอ้ย นี่ แกถีบมาได้ยังไงเนี่ย อีบ้าเอ้ย
แกจะทำอะไร แกเป็นใคร แล้วคุณหมอไปไหนเนี่ย
หมอเหมออะไร ในห้องเนี้ยไม่มีหมอทั้งนั้นแหละ มีแค่แกกับฉัน แกจะไปไหนมานี่จะไปไหน
ปล่อยฉันนะ ฉันบอกให้ปล่อยไง ไม่งั้นฉันจะไปแจ้งตำรวจมาจับแกแน่
จะปล่อยได้ยังไง แกรู้ไหม ว่าฉันกว่าจะได้ตัวแกมาเนี่ยฉันเสียไปเท่าไหร่ ดังนั้นน่ะ แก อยู่เฉยๆซะ แล้วหลังจากเนี้ย แกอยากได้อะไรอ่ะ ฉันจะให้ทุกอย่าง
จริงเหรอ แกจะให้ฉันทุกอย่างที่ฉันต้องการงั้นเหรอ
จริงสิ แล้วเธออยากได้อะไรล่ะ
ฉันก็ อยากให้ แกเป็นเด็กคุกไง
โอ๊ย นี่แกกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่ อย่าหนีนะ มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ มานี่
จับมันไปเลยค่ะคุณตำรวจ มันวางยาจะข่มขืนฉัน ดีฉันตื่นก่อน แล้วโทรหาคุณทัน
เดี๋ยวผมจัดการต่อเองครับ คุณยอมรับสารภาพมาซะ เพราะผู้หญิงคนเนี้ย เขาสารภาพมาหมดแล้วนะ ว่าคุณเปิดคลินิกเถื่อน แล้วจ้างให้เธอเนี่ยปลอมตัวมาเป็นหมอ หลอกผู้หญิงมาให้คุณอะ ไปไหน
เฮ้ยปล่อยอย่างนี้นะ
ที่จะหนีเหรอฮะ
เฮ้ย
อยู่เฉยๆ มานี่ คิดจะทำชั่วฮะ ตอนทำไม่คิด พอโดนจับแล้วคิดจะหนีเหรอ พวกแกสองคนเนี่ยมากับฉันเลยนะ ไป มานี่ ไป